ครูกินข้าวยังคะ ค่ะ ใครเข้ามาแล้ว
แกไม่ได้โกงใช่หรอ
<coughs> ดูชุดใน ไอ้นั้นได้นะ ดูชุดในตะกร้าได้นะ สวยมากเนี่ย ดูของแม่ค้าแม่ค้า
จะเอาเป็นมาโรงเรียน
ใส่แบบ
เอาเพลงที่เขาร้องมา
รัดรูปรัดตัวพอดีเป๊ะ แล้วไม่ต้องกลัวว่าใส่ไม่จุ ถ้าเป็นผู้หญิง plus size ใส่จุ เพราะว่ามันยืด
มาโรงเรียนไงเพลง
ยืดเยอะเลยนี่ แล้วเนื้อผ้าบางมาก ใส่สบายมาก ใส่นอนเนี่ยสบายเลย แล้วก็ไม่ ยังไงอะ ไม่ระคายอะไม่คันไม่อะไร ต่อให้เป็นลูกไม้ มันจะเพิ่มความเซ็กซี่ นี่ เมื่อวานกูลงได้ตอนไหนคะ
เออโอเค
2-3 ทุ่มได้แล้วค่ะ มันจะเพิ่มความเซ็กซี่ด้วยลูกไม้นะคะ
โอเคเดี๋ยวนะก่อน
ถ้าใส่นอนแบบไม่อาบน้ำก็ยังสวยอยู่
อาบน้ำก่อน
ลองดูนะคะ วรีอะไรอ่านไม่ทันเมื่อกี้ พี่ที่กำลังดูตะกร้าที่3อยู่ นี่ค่ะตะกร้าที่3หนูใส่อยู่ สวยมาก อยู่ทรงมาก อยู่ตัวมากเลยค่ะ รัดรูป สวยจึง ราคาเท่านั้นถือว่าโอเค ราคาดีนะ วันนี้ หนูปักอยู่28 บาท 28.99 ถือว่าโอเคเลย ราคาไม่แรงกับสินค้าคุณภาพยอดเยี่ยม ลองดูนะคะ ลองดูนะคะ นาง